ก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นเกียรติในนั้นด้วยที่แบบว่าได้ได้เป็นสาวเซ็กซี่ใช่ไหม
เรา
<laughs> เอาแต่เรียบร้อย
เรา เออจริงๆถ้าทั้งงานรวมกันเนี่ยเรายังสู้ไม่ได้เลย
เออ
ใช่
นะ
อือ ๆ ๆ
แต่ละคนคือเซ็กซี่มาก
จริงๆ ตัวแม่มาก
ด้วยความที่เราเป็นนางแบบ อย่างเงี้ย เรามองความเซกซีเป็นยังไงบ้าง?
ตัวจีน่าเองจีน่าเป็นนางแบบใช่ไหมคะรู้สึกว่า
อืม
ตัวเราอะใส่อะไรก็ดูไม่โป๊เพราะเราจะมี
อา
inner ของความเป็นแบบนางแบบอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบว่าก็ก็จริงๆหลังๆมาพยายามหลุดออกจากกรอบนางแบบ
อือๆๆ ๆ อืม ๆ
อยากให้ดูเป็นเซ็กซี่แต่ว่าก็
ก็เซ็กซี่
ก็ไม่รู้เออก็ไม่รู้ว่าไปถึงไหม
เออ ก็เซกซีอยู่
ก็เซ็กซี่อยู
เอ่อ
เออ
ก็เซ็กซี่กว่าแต่
มันก็ได้อยู่
แต่
กว่าแต่ก่อน
อา
ก่อน
<chuckles>
<laughs>
อา พอมาเจอหลาย ๆ คน อย่างเงี้ย แบบเป็นยังไงบ้าง มีน้อง ๆ ได้เข้ามาทัก ได้มาแบบอย่างงี้บ้างไหมคะ
อืม
หรือว่าเขาอาจจะเป็นตัวแม่กว่าเรา
ทุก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 คนก็คือสมมงหมดแหละทุกคนสมมงหมดเลยอะไรเงี้ยเราก็สมมง
อือ ๆๆ อา ๆ แต่ว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งในไอจีของพี่น้ำตาล
<laughs>
ก็คือติช่า
อ๋อติช่าบอกเป็นนางแบบทำไมไม่ได้มา
เป็นนางแบบเหมือนกันแต่ไม่โดนเชิญ อา เป็นยังไงบ้าง? <chuckles>
เออติ
อืม
ให้เราพูดเหรอ
อา ๆไอไอไอจีน้ำตาล
ไอจีเขาให้เขาพูด
ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ได้มีการแบบตอบแซวกลับไป อย่างนู้นอย่างงี้บ้างไหม?
ยังไม่ได้แซวกลับเลยค่ะ อืม
อา
คิดไม่ออกเลยว่าจะแซวอะไรต่อเลยอ่ะ
เออ อะ โอเค อยากจะให้ฝากงานนี้กับแฟน ๆ หน่อย
ค่ะก็ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณก่อน
อืม
ใช่ค่ะ
เลยค่ะที่ที่ให้ให้ตาลกับพี่จีมามาได้เป็น
อืม
สาวเซ็กซี่ของของปีนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีใจมากเลยค่ะ
อา
ที่ได้มาร่วมงาน
ค่ะ ก็ก็ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ให้เราสองคนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้รับรางวัลด้วยแล้วก็หวังว่าปีหน้าเรายังจะติดโผอยู่เนาะในสามร้อยคนอะไรอย่างงี้ขอบคุณมากเลยจริงๆค่ะ
เออ อืมอา